ตอกย้ำรักหวานไฮโซพก ถามอั้มตรงๆ ขึ้นปีสี่แล้วยังไม่เบื่อใช่ไหม ทำแฟนๆ กรี๊ดกร๊าดสนั่นโลกออนไลน์เลยทีเดียว กับความรักหวานมั่นคงครบรอบสามปี ของคู่รักซุปตาร์ตัวแม่อย่างอั้มพัชราภาไชยเชื้อ และหวานใจไฮโซพกประธานวงศ์ งานนี้สาวอั้มก็ได้หย่อนโมเมนต์หวานกลางไอจีกับแคปชั่นสั้นๆ แต่ก็รู้เลยว่าใส่ใจวันสำคัญนี้มากแค่ไหนว่า ช้าไปนิด Happy Anniversary อยู่ทนอยู่นาน ล่าสุดไฮโซพกเองก็ไม่น้อยหน้าหย่อนรูปคู่หวานกับแคปชั่นสั้นๆ รู้เลยว่ารักแค่ไหน Happy Anni ขึ้นปีสี่แล้วยังไม่เบื่อใช่ไหม พร้อมแถมอีกภาพตอกย้ำความฟินให้แฟนๆอีกว่า อันนะนานๆทีจะแอนนี่แถมให้อีกรูป ไว้กรี๊ดถามกันแบบนี้สาวอั้มว่าไงน้อ